ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณชูชาติเหรอคะวันเกิดอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องๆถามมา
มึงอย่าเบญจเพส
25เหรอ
โอ้
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณชูชาติว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษนิดนึง ขออนุญาตคั่นเวลาสักครู่
ค่ะ
ให้ท่านผู้ใหญ่บ้าน กล่าวอวยพรกับ วันเกิดของคุณชูชาติสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ boyoshi channal วันนี้นะคะเป็นวันเกิดหนึ่งสมาชิกของ ozrealman นะคะนั่นก็คือคนนี้เลยค่ะคนที่
วันเกิดลูชิ
อะไรนะ
วันเกิดลูชิ
ไม่ใช่วันนี้วันเกิดลุงอะไร
ลูชา
ใช่แล้ววันนี้วันเกิดลุงชาตินะคะเป็นวันที่15ธันวาคมนะคะวันนี้เราก็เลยมีการสังสรรค์ปาร์ตี้วันเกิดพี่ชาติกันเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะคะว่ามีอะไรกินกันบ้างวันนี้นะคะวันนี้บอกเลยว่าน่าจะอยู่กันครบทีม ozrealman เลย และที่สำคัญพี่ยิ้มมีแอบเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของขวัญคืออะไรไปดูพี่เจี๊ยบก่อนดีกว่าตอนนี้พี่เจี๊ยบกำลังทำเมนูโยชิมาเร็วไปดูซิว่าพี่เจี๊ยบทำอะไรกินกันบ้างนะคะตอนนี้พี่โบก็ทำนะคะเป็นปูอัดนะคะนี่เลยน่ากินมากนี่ค่ะทุกคนตอนนี้พี่โบนะคะก็เตรียมปูอัดเรียบร้อยแล้วอยากกินปูอัดวาซาบินะคะเดี๋ยวเราเดินทางไปส่วนของครัวดีกว่าว่าวันนี้แม่ครัวทำอะไรให้เรากินบ้างนะคะพี่เจี๊ยบ
แม่ครัวกำลังต้มน้ำอยู่
วันนี้มี
<laughs> กินน้ำร้อน
กินน้ำร้อนกันนะคะวันนี้เราเอามาม่ามาคนละซองแจกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ มาม่าถือคนละถ้วยเลย แล้วก็ซดน้ำแล้วก็อวยพรวันเกิดกันไม่ใช่
โอ้โห นี่วันนี้พี่เจี๊ยบกำลังทำ
เรามี น้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะไหนไหนไหนขอดูมั่งหวานเจี๊ยบวันนี้ต้องโชว์ฝีมือในช่องโบโยชินี่โหพี่ใส่หมดนี้เลยเหรอ
นะคะ ใช่ เชลฝีมือในการ อ๋อไม่อันนี้ไม่ได้หมดนะ เก็บไว้ด้วยไว้ตำส้มตำใช
เก็บไว้ต้มส้มตำตำส้ม่ตำด้วย
แล้วก็ใส่ในต้มแซ่บ
ต้มยำต้มแซ่บอะไรอ่ะวันนี้ต้มแซ่บอะไรคะ
นี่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  ตีนไก่นะคะทุกคน
ว้าวน่ากินมากเลยค่ะทุกคนแล้วแอบเห็นมีกุ้งด้วยเมนูกุ้งคืออะไรคะ
นี่ นะคะ กุ้งแช่น้ำปลา
โห
ใช่แล้วเพราะว่า
นี่คือเหมือนเมนูประจำชาติของช่อง ozrealman แล้วก็ทีมบ้านเราเลยนะคะนั่นก็คือ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีกุ้งเผา
กุ้งเผาอีกเหรอ
ถูกต้องนู่น กุ้งเผาอยู่หน้าบ้านตัวแบบ
เป็นฝีมือของเจ้าของวันเกิดย่างเองเลย
ถูกต้องแล้ว ใช่
เหมือนจะอยากกินแบบของทะเล
มีหลายเมนูมาก ถูกต้อง
โอเคและนี่นะคะก็คือเมนูวันเกิดของพี่ชาติวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพี่โอนะคะก็จะมีอาหารมาสมทบด้วยเอ้ยยังไม่หมดนี่พี่โบแอบซื้ออันนี้มานะคะเป็นเมนูกับแก้มชั้นดีของพวกเราเลยนั่นนะคือนี่หอยนางรมค่ะ เดี๋ยวพี่โบจะจัดใส่ถ้วยใส่จานนะคะแล้วก็รอให้ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ววันนี้เราจะมาปาร์ตี้วันเกิดพี่ชาติกันค่ะรอติดตามนะคะว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะอบอุ่นแค่ไหนโอเคขอตัวแกะไอ้นี่ก่อนนะคะหอยนางรมนี่ โอเค เสร็จแล้วค่ะหอยนางรมเดี๋ยวขอตัวเอาไปแช่ช่องฟิตเย็นๆนะคะ จะได้เย็นชื่นใจไปค่ะ
Later.
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของวันเกิดดีกว่า ว่าวันนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะคะ ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณชูชาติเหรอคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย เอากระเทยนี่ไปเก็บที
ชักกะลี
วันเกิดอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องๆถามมา
เพิ่งจะเป็นจาเพศ
25หรอ ไม่น่าใช่ละเบนว่าพี่ชาติอายุเท่าไหร่หรอ
45
45
40ก็ได้
เฮ้ย
40
นี่มันพี่สำราญมะเนี่ยมั่วแล้ว
เอาเท่าไหร่เอาจริงถามจริงน้องๆอยากรู้เร็วเขาจะไปแทงหวยกัน
ไม่บอก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฉลยตอนท้ายแล้วกันว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปซื้อหวยกันดีกว่า
โอเคปะเดี๋ยวเรามารอทุกคนพร้อมนะคะ แล้วเราก็จะมาสังสรรค์กันค่ะทุกคน อาหารใกล้จะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่เจี๊ยบสักครู่หนึ่ง มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
เอาอะครับตอนนี้เราก็มาซื้อของขวัญให้กับพี่ชาติแล้วก็พี่สำราญแต่เดี๋ยวไปดูในช่อง ozrealman ได้เดี๋ยวกลับไปทำอาหารกินกันดีกว่าสนับสนุนโดย M150 มึงสนับสนุนตอนไหนวะเนี่ยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณชูชาติว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์พิเศษพิเศษนิดนึงไปติดตามกันได้ในช่อง ozrealman ครับช่องใหญ่พวกเรารวมตัวกันซื้อของให้พี่สำราญแต่สำหรับไอ้เหี้ยพี่ชาติแล้วพี่สำราญเกี่ยวอะไรวะแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าโบโยชิจะมีอะไรกินครับไป
ให้พี่ชาติ
และนี่ก็คือนี่เรามาซื้ออะไรนะเกี๊ยวอะไรนะเกี๊ยวป่าเพิ่มเอาไปงานวันเกิดคุณชูชาติครับ อันนี้ก็คือหมูทอดแต่ว่าที่ซื้อเพราะอะไรนี่ชิมของเขาหมด
ใช่ ผมมันชิมไง มันต้องชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไง
นะฮะ อ๋อ
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อ๋อ
หมูทอดพระรามห้า
<laughs> มาไกลมาไกลโหได้ของกินเพียบเลย
พระรามห้า ได้แล้ว
ซึ่งที่บ้านตอนนี้เมนูที่พี่โบแจ้งมาก็จะเป็นไก่ต้มน้ำปลากุ้งเผากุ้งอะไรนะกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็
กุ้งฝอย กุ้งฝอย
ปูอัดแค่นั้นเองไป
เฮ้ยพี่ยอด
ไฮ โฮ
มาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย มึงไปไหนกันมาเนี่ย
ดู ดูดิ
นี่
นี่
โอ้โห
กูจะเข้าบ้านนอนแล้วเนี่ย
วันนี้ ไม่วันนี้มันวันเกิดพี่ชาติไง
ใช่
พี่สำราญเขาเลยต้องไปแปลงโฉม นี
เฮ้ย่ เฮ้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
นี่แล้วเขาก็ซื้ออาหารจากเซ็นทรัลมาให้เพิ่มอีกด้วย
โอ้ พี่โอซื้ออะไรมา
โอ้โชว์หน่อย
นี่ครับกินไปแล้วครึ่งถุง
โอ้โห เดี๋ยว
กินไปแล้วเกือบหมด
โอ้โห
ลูกชิ้นไอ้เหี้ยซื้อมานิดเดียว
โอ้โห
อันนี้ที่เราต้องซื้อเพราะเราเกรงใจเขาเพราะมันมีไอ้คนบาปเขาไปแดกไปชิมแล้วเขาไม่ซื้อนายเหี้ย
ทำไมคะ ใช่ไหม
ใครวะไม่ว่าพี่สำราญนี่อ่างอะไรก็มีก็เลยมีหมูทอดมาเพิ่ม
โอ้ เดี๋ยวสรุปก็คืออาหารนี่คือไม่มีอะไรเลย
มาเรียนสาย
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะทีม ozrealman ก็ครบเรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วก็เจ้าของวันเกิดก็นั่งคนเดียวเหมือนเดิมค่ะโอ้โหดูดิ
ไอ้เหี้ย ไม่เหม็นตัว
เฮ้ยเอาไป
น่าสงสารมากเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคนยังไม่ได้กินเลยพี่
ไม่ให้กิน
ตัวดูดิชาย1คนกับหมา4ตัว
เป็นที่มาของ homeless ที่ไม่มีบ้านอยู่แล้วก็เลี้ยงหมาจรจัดไว้เป็นเพื่อนนะครับไปติดตามได้ตามพวก ในมุมมอง
แกไม่รอดแน่
ส
ม น้ำหน้า
ไม่ให้เกียรติงานวันเกิดของเขาเลยนี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูพี่หน่องโพสต์อวยพรหลับให้สบายนะครับพี่ชาติค่อยตื่นมาสู้กับงานใหม่ในวันพรุ่งนี้ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวรอฉลองแล้วก็รอดูส่วนหนึ่งของการมอบของขวัญในช่องใหญ่ครับวันนี้มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน
Jingle bell jingle bell jingle bell rocker
ขณะนี้ท่านประธานของงานได้ปรากฏตัวออกมาแล้วครับท่านคนนั้นนั่นก็คือท่านคณะสงฆ์ไม่ใช่
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เจอแล้วมาแล้วมาแล้ว
และนั่นผู้นั้นก็คือ
ผู้นั้นก็คือ
อะไรหยุดกับกูทั้งหน่อย
นี่ถ้าจะหยุดก็แต่งตัวให้เหมือนคนด้วยดิ ท่านประธานกล่าวเปิดงานหน่อยแล้ว
ก็อุตส่าห์จัดงานซะใหญ่โตมโหฬารข้าวของ
พ่อรู้เปล่าเงินเดือนพ่อ
พ่อหมดเลย ไม่ใช่แล้วโต
โปรดใจเย็น น้องชายใจเย็นไว้ก่อน
ก็ขอให้มีความสุข
ครับผม
ความเจริญเงินทองไหลมาเทมานะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะผมก็จำไม่ค่อยได้
โอ้ยจะเล่นมุกซะหน่อย
ให้เขาเยอะ
ให้เยอะให้มีให้เขาเหรอ
ไม่
ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ซะแล้ว
ครับกินข้าวขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขลูกนะ
ครับผมครับ
ขออนุญาตขั้นเวลาสักครู่ ให้ท่านผู้ใหญ่บ้านกล่าวอวยพรกับ วันเกิดของคุณชูชาติสักนิดนึงครับไหนๆเขาก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว3 คน2 ผัว 1 เมีย เอาอวยพรหน่อยแล้ว
อ๋ออวยพรวันนี้วันเกิด
แม่แล้ว หลังจากที่
นี่เดี๋ยวแดกไปจะหมดแล้วเพิ่งจะรู้ว่าวันเกิดกู
ไม่รู้เห็นมีของแดกก็แดกอย่างเดียวหลังจากที่เราได้ขับแท็กซี่
เรารู้จักกันมากี่ปี
ร่วมท่าเดียวกันมา
ท่าเฮียอะไรล่ะ
อ้าวก็ท่ารถไง
อ๋อ พูดให้จบ
พี่สำราญรู้จักกับพี่ชาติมากี่ปีแล้วคะ
โอ้โห
10น่าจะ10 ปี
โอ้จริงเหรอ
บ่ฮอดกับเกือบแล้ว
เพื่อนเฮียอย่างเงี้ย
ต่อ
เรื่องฮอตไซส์แล้ววะ
เมื่อกี้ถึงคบกัน10 ปีแล้วขอให้อะไรก็ว่าเมื่อกี้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ให้ช่อง YouTube ก็เทศให้มันเจริญรุ่งเรื่อง
โอเคเหมือนกันครับเหมือนกัน
อันไหน
คู่ห้องคักกันโดน
อ๋อโดนทุกคืน
โดนทุกคืนใช่คืนนี้โดนปะ
โดนพี่มึงไงเดี๋ยวก็โดน
ก็ให้น้องสุสาสเจริญเจริญ
โอเค
อยู่ครับผมช่องออสกับพี่ๆน้องๆไป
ครับผม
โดน
ขอบคุณครับ
ครับ
หมดแล้วเหรอหมดแล้วงกอะให้น้อยเดียว
ก็ไม่ค่อยจะมีก็ให้แค่นี้ก็พอแล้ว
ให้เยอะแยะ
แล้วอันนี้
เขาขึ้นกุศลายัง
เมื่อไหร่จะให้พร
ให้ไปหลายพอแล้ว
ต้องกราบนิมนต์หลวงพ่อโดเรมอนด้วยนะครับเชิญครับ
อ้าวจะเหยียบจะใส่อะไรจะจูเนอร์อะไรเอาเหมือนด้วย
เอาซะเหมือนเลยเฮีย
เจริญพรสวัสดีสบงเรซซิ่งไทยแลนด์
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ชาติได้ของขวัญอะไรบ้างบอกเลยว่าโคตรโนหนึ่งในย่านเนี้ยบอกเลยว่าคุ้งน้ำ7คุ้งน้ำ8คุ้งน้ำตั้งแต่เนี่ยเขาเนี่ยแม่งโคตรโนหนึ่งเลยตอนเนี้ยมีคันเดียวในไทยไปไหนแล้ววะคุณชูชาตินี่แม่งชอบไปชักว่าวใต้ต้นไม้ชักว่าในปั๊มไม่พอชักใต้ต้นไม้อีกอะ
เงียนเว้ยเงียน
เฮ้ยมาแล้วเอาละครับในวันนี้ครับแสดงความยินดีกับพี่ชาติด้วยดูหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยเห็นป่ะหลังจากที่เขาได้รับรางวัลจากในช่อง Ozrealman เขาทำงานมาประมาณ4 ปีด้วยกันเขาทำงานโรงงานเนี่ยเขาขับแท็กซี่เนี่ยเขายังไม่เคยได้รับของขวัญอะไรชิ้นที่มันเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ขับแท็กซี่ไปไหน
ขับแท็กซี่ไปเที่ยวเกาหลี
ไปใคร
ไปกับพี่สามล้าน
ว่าไม่เฉลยเดี๋ยวไปดูในช่อง
ไปดูในช่องใหญ่แต่ว่าเอาของของผมเอาของชิ้นเล็กมาโชว์ก่อนดีกว่า
ไปยกมาให้ใหม่ที
ชิ้นเล็กสุด
ตัวด้วยนะครับ2 2
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตบเขาสั่งเลย
อันนี้เป็นของขวัญที่น้องยิ้มกับน้องโมซื้อให้ครับในวันเกิดปีนี้
ต่อ
เฮ้ย
ดูถึงกระเป๋า
ไอ้สัตว์เดือนจริง จัดคนเดือนเลย
นี่คือกระเป๋า
อันนี้เป็นกระเป๋าที่น้องเนียวกับน้องโอซื้อให้
โยนทิ้งไป
โอ้ย
ไอเด็กเหี้ยไปแล้วกัน EP นี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หอมปากหอมคอพอแล้ว
รองเท้า
เขาเสียน้ำตามามากพอแล้วจากในช่องใหญ่เราก็ไม่อยากจะซ้ำเติมเขานะฮะก็ขอให้พี่ชาติร่ำรวยกันต่อไปไม่อยากให้เยอะไม่ได้กูก็ไม่มีเหมือนกันแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันกับงานจัดวันเกิดแบบนี้นะฮะลากันไปเพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วย
ร่
วมกดไลค์มาเยอะๆอวยพรวันเกิดพี่ชาติด้วย
อายุเท่าไหร่เนี่ยไม่บอกนะเขาจะไป
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ต้องไปบอกอายุเป็นเพียงตัวเลขครับหน้าเขาแพ้สารฟอร์มาลีนเฉยๆครับเจอกันใหม่พี่หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ